รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hey, baby, you wanna cook with me? Come on, baby. I wanna steam you to perfection. Deep fry till you're golden brown. Roll it into saucepan. Chocolate I can.
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บแบมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ฟาง
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการครัวอินดี้ foodvigator นะฮะทุกวันอาทิตย์แบบนี้ทางช่องทรบ5นะครับ วันนี้เรามาเฟ้นหา item เด็ดๆที่สาทรกัน
ใช่ครับวันนี้เรามาร้านที่เขาขึ้นชื่อมากๆ เรื่อง brunch หรือว่าไออาหารเช้ากับกลางวันที่เขามารวมกันเนี่ยนะ
อ่าฮะ
และยังขึ้นชื่อเรื่องเครื่องดื่มกับขนมที่ทำด้วยช็อกโกแลตอีก
ดังมากอร่อยมากเลยเหรอ
นะฮะ ใช่ครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่ร้าน Chu Chocolate Bar and Cafe ครับ
ได้ยินว่าเจ้าของร้านใจดีน่ารักน่ารักด้วย
เหมือนเคยเจอมาก่อนไงก็ไม่รู้
เหรองั้นเดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่าไปฮะตามมาเลยครับผม
ใช่ <laughs> ตามมาเลยครับคุณผู้ชม ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเชฟเต้ยแล้วครับเจ้าของร้านครับ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวั
ับพี่
สวัสดีครับสวัสดี
สดีครับอุ้ยลืมสวัสดี
เต้ยครับผม
ครับ
ไปเลยนะฮะพี่ฟังจะบอกให้ว่าพี่ฟังทำครัวอินดี้ตอนก่อนหน้านี้นะตอนที่
ขอบคุณครับ
อ่าฮะ
ฟังเด็กๆอยู่เนี่ยนะก็เจอเต้ยไปแล้วตอนนี้เขาเปิดร้านใหม่
อ่าฮะ
ครับ
อ๋
หลายปีแล้ว
ๆหลายปีแล้ว
อ
ครับ
ตอนนั้นคอนเซ็ปต์ร้านเป็นยังไงเต้ย
ก็แรกเลยเรา plan ของเราคือจะเปิดร้านชูช็อกโกแลตบาร์นี่ก็คือขายขนม
อืม อ่า
เน้นช็อกโกแลตแล้วคำว่าชูมาจาก
มาจากชูโรส
คำว่าชูโรสตอนแรกจะขายชูโรสกับพวกขนมช็อกโกแลตเครื่องดื่มช็อกโกแลต
ครับ
ไปไปมามาก็เฮ้ยลูกค้าถามทำไมไม่ขายอาหารบ้างโอเคแล้วลองขายอาหารดู
อ่า อ่า
กลายเป็นตัวนี้ก็เลย
ขยายมาจนถึงทุกวันนี้
เหมือนจะกลายเป็นร้านอาหารคือเหมือน
เหมือนจะกลาย
อ๋อ
กลายเป็นร้านอาหารที่เรา
เป็นร้านอาหารมากขึ้น
ลูกค้าส่วนใหญ่มาทานอาหารมากกว่า ตอนแรกเรามีร้านเล็กๆ ลูกค้าเริ่มมาทานอาหารเหมือนแบบ
ครับ
การตกแต่งอะไรมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมแล้วก็เลย
ก็เลย renovate ใช่ไหม
ขยายร้านทำเป็นร้านอาหารมีโต๊ะสาขาแรกอยู่อโศกอยู่ออฟฟิศอยู่ติด BTS อยู่อะไรอย่างงี้ได้ที่ตรงนี้มาก็เอ๊ะคล้ายๆกันแถวนี้ก็ออฟฟิศเยอะลูกค้าแถวนี้พักอาศัยแถวนี้ก็เยอะชาวต่างชาติก็เยอะแล้วก็ BTS ก็แนวเดินไป2
อืม อืม
นาทีก็ถึงอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ได้ยินมาว่าร้านนี้เนี่ยพิถีพิถันในการเลือกวัตถุดิบด้วยถูกไหมฮะ
ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวัตถุดิบ
วัตถุดิบเลย
ใช้ของดีๆไว้ไม่ต้องหวือหวาอะไรมากให้มัน simple แต่ว่าถ้าของมันดีรสชาติมันก็จะออกมาดี
ครับ อ่าฮะ
อันนี้คือคอนเซปต์ของร้านเต้ยใช่ป่ะทำอะไรที่
เหรอฮะ
simple แต่ว่าใช้วัตถุดิบที่ดี
ใช่ อยากให้เป็นอะไรที่จริงๆมาทานได้ทุกวันมาทานได้เรื่อยวันนี้ทานนิดหน่อยวันนี้พรุ่งนี้ทานเยอะๆไม่ได้ต้องเป็นร้านที่ต้องแห่มาถ่ายรูปอินสตาแกรมอะไรเงี้ยเราอยากเน้นอร่อยเน้นแบบเฮ้ยแบบ
อ่าฮะ อ่า
อ๋อ
ทานไปแล้วเอ้ยไม่ได้แบบถูกเอาเปรียบถูกรูปหลอกมาอะไรเงี้ย
ครับ ที่นี่เด่นเรื่องช็อกโกแลตถูกไหมฮะ
ครับ
เครื่องดื่มแล้วก็ขนม
อืม
เป็นยังไงฮะ
ครับ ก็หลักๆเลยตอนแรกคำว่าช็อกโกแลตบาร์นี่เฮ้ยมีคนเปิดร้านกาแฟเยอะแยะกาแฟสดกาแฟร้านนั้นน้องนี่แล้วก็โอเคสวนกระแสเราลองทำเป็นช็อกโกแลตบ้างคือผมเคยทำงานอยู่ร้านช็อกโกแลตตอนที่เรียนอยู่ออสเตรเลียก็เลยเอ้ยมีเรียนรู้วิธีมาอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
basic เลยนะครับมี milk มี dark มี white chocolate ให้เลือกแล้วก็เลือกเป็นร้อนเป็นเย็นเป็นปั่นได้แต่นอกเหนือจากนั้นเรามี
ครับ
dark แบบหวานน้อยหวานมากมีขมๆมีอะไรเงี้ย
มีแต่ละเลเวลเลือกได้เลย
ใช่มีช็อกโกแลตใส่พริกช็อกโกแลตใส่มัชเมลโล่ใส่พริก
ใส่เลยนะฮะพริก
ใส่พริก
ใส่พริก chili chocolate ใช่
ช็อกโกแลตใส่พริกอะ chili
อร่อย
ใช่
chocolate
จริงๆอร่อยมาก
dark chocolate ใส่พริก
โอ้ไม่เคยได้ยินเลย
ก็จะแบบเผ็ดๆหวานๆขมๆ
อ๋อฝากร้านนิดหนึ่งนะฮะเชิญชวนคุณผู้ชม
ได้ครับ โอเคครับก็
มาที่ร้านนี้ฮะ
Chu นะครับสาขาสาทรถ้ามาง่ายๆเลยก็ BTS ช่องนนทรีอยู่ปากซอยนี่เองเดินไปมา2นาที
ครับผม 2 นาทีนะแป๊บเดียว
นะครับถ้าขับรถมาก็อันนี้เป็นซอยนราธิวาสซอย 3ครับแล้วก็ทะลุไปอีกทางก็คือซอยคอนแวนต์
ซอย 3 ฮะ
ครับผม
นะประมาณนี้ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เตยมากๆนะครับ
ใช่ครับ
ได้ครับ
เชฟเตยขอบคุณ
เต้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้โห
ว้าว
แบมตื่นเต้นกับของคาวมากเลยนะใช่ไหมมันน่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยว พี่ฟางก็เหมือนกันเมื่อกี้บอกว่า
<laughs>
เอาแล้วไงต้องกินแล้วไง
อันนี้คือ pulled pork burger ครับแล้วก็จากที่เมื่อกี้เชฟเต้ยบอกนะว่าเป็นบาร์บีคิวซอสของทางร้าน
ครับ
อันนี้ chicken waffle นะ
Chicken waffle เลยนะฮะ
อันนี้ข้างบนนี่เป็นซอสศรีราชาไทยๆเรา
โอเค
พี่ฟังไปวัฟเฟิลก่อนนะ
ได้ครับได้ฮะผมไม่พูดอะไรมากเลย เนื้อไก่ทำมาดีอ่ะเนื้อไม่แห้งนะฮะ นุ่มๆข้างนอกก็กรอบๆนะฮะแล้วก็มีซอสศรีราชา
อืม
เป็นรสชาติที่คุ้นเคยเป็นแบบอารมณ์แบบไก่กรอบมีสไตล์แบบ
อืม
เม็กซิกันเม็กซิกันหน่อยๆด้วย
Pulled pork เนี่ยที่เมื่อกี้เชฟเต้ยบอกว่ามันเอาไปลมควันมา16 ชั่วโมงนะ กลิ่นควันมันแบบระเบิดในปากเลยเนาะ
ระเบิดเลยนะมันหอมมาก
มันระเบิดในปาก หลังจากกินของคาวแล้วนะครับเราก็ต้องมาต่อของหวานนะ
ไม่ได้เตรียมท้องไว้สำหรับของหวานเลยเอาจริง
เฮ้ย
อ้าว
เมื่อกี้พี่บอกไว้คุณผู้ชมว่าเรามีคนหน้าตาคุ้นเคยมาด้วยนะ
สวัสดีครับ อ๋อเหรอที่บอกว่าน่ารักน่ารัก
คนคุ้นเคยกันใช่คนนี้แหละ
พี่ฝ้ายเชิญนั่งได้ไหมครับ
เชิญ
อ๋อให้นั่ง
นะเชิญ
ครับผม
ด้วยโอ
นั่ง
เชิญ
เค
ได้ครับ
นั่งเลยครับผม
และนี่คุณผู้ชมก็คืออีกเรียกว่าอีกหนึ่งคนที่อยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เบื้องหลังความสำเร็จของร้านชูนะ
จริงว่าพี่ฝ้ายใช่ไหมครับ
ก็คืออาซอฝ้ายนะฮะ
ซอฝ้าย
นี่เดี๋ยวก่อนมีน้องชายไม่บอก
ใช่ครับผม
หน้าเหมือนกันมาก
น่าเหมือนกันมากนะแต่เขาบอกว่าเราสามคนเนี่ยเหมือนพี่น้องกันนะ
เออใช่ใช่ใช่ก็มี
ไปด้วยกันได้
เป็นพี่คนกลาง
พี่คนกลาง
หน้าตาดูคล้ายๆกันนะครับจริงๆแล้ว
<laughs> ให้พี่ฝ้ายแนะนำเมนูอะไรครับเนี่ย
เมนูนี้นะคะเป็นคาราเมลวาฟเฟิล อันนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ว่าเราเป็นสูตรเป็นยีสต์
ครับ
มันจะมีความหอมต้องลองดู
งั้น ลองดูเลยดีกว่าเพราะว่ามีไอติมอยู่ตรงกลางด้วยเป็นช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตใช
ไอศค่รีมนะฮะอ่ะชิมเลยครับพี่ฟาง
คุณฝ้ายเขาต้องไปดูธุรกิจพันล้านของเขาต่อนะฮะเขาก็เลย
สาธุ
ขอบคุณมากครับที่แวะมาทักทาย
ได้ ว่างๆมาอีกนะคะ
แน่นอนครับผม
อร่อยเหมือนเดิม
ใช่
ได้
อร่อยมากๆจริงๆ โอ้โห
พังครับแบมพังครับวันนี้แน่นอนนะฮะ
ร้านนี้ ไม่เราเห็นหน้าตาต้องทานอ่ะเพราะรู้ว่าคุณภาพวัตถุดิบดีแน่นอนอันนี้ peanut butter lava นะฮะ
ลาวานะครับหรือว่าเป็นลาวาเนยถั่วนั่นเองเนาะต้องอย่างนี้ต้องหั่นให้คุณผู้ชมดูดิ
ว่ามันจะเป็นลาวา
ให้มัน ว่ามันจะเยิ้มยังไงเดี๋ยวเราหันมาทางนี้นะฮะ
อย่างชื่อหรือเปล่าอ่ะพี่ฟางหั่นเลย สุดยอด
ช็อกโกแลตกับเนยถั่วไม่มีอะไรมันเข้ากันมากกว่านี้แล้วนะ
จริงครับ
ใช่ไหม
มา
และยิ่งเยิ้มเยิ้มยืดยืด
นั่นน่ะสินะลองดูไหมครับ ตอนนี้ต้องไปพักกันก่อนแล้ว
เราควรจะพักบ้างเนาะเราพักบ้างนะ
ใช่ครับไม่งั้นไม่ไหวจริงๆนะฮะอร่อยมากๆนะฮะกับร้านนี้แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าพี่ฟางจะเข้าครัวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ผมมีเมนูที่ดีต่อสุขภาพแล้วคราวนี้หลังจากที่เรากินหนักๆมาอย่างนี้นะฮะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถถ่ายโชว์ในโซเชียลมีเดียได้ด้วยนะ
มีอะไรทำ อ๋อเหรอ สวยด้วยว่างั้นเถอะ
อวดโชว์กันได้เลยนะฮะส่วนจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
อ๋อเหรอ อ่ะ
ช่วงเข้าครัววันนี้นะครับผมจะมาทำเมนูที่เขาเอามีดตัดแล้วไข่แดงมันก็เยิ้มไหลออกมาเนี่ยสวยงามนะครับ
สนับสนุนโดย ใหม่ กระทะกลาอิเดเตอร์โปรจากซีเกิล
ช่วงเข้าครัววันนี้นะครับผมจะมาทำเมนูที่หลายๆคนคงจะเห็นในสื่อออนไลน์บ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook อะไรเงี้ยนะฮะไอเมนูที่เขาเอามีดตัดแล้วไข่แดงมันก็เยิ้มไหลออกมาเนี่ยสวยงามนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนทำนะวิธีการแรกเนี่ยครับก็คือเราจะเอาไข่เนี่ยซึ่งเน้นนะครับว่าข้อสำคัญเลยเราต้องใช้ไข่ไก่ที่สดนะฮะในการทำมาใส่ในน้ำที่เราใส่น้ำส้มสายชูไปแล้วมันจะทำให้ตัวไข่ขาวเนี่ยไม่กระจายตัวนะครับแล้วก็ตัวไข่ขาวก็จะโอบตัวไข่แดงอยู่ส่วนวิธีที่2เนี่ยง่ายมากครับแค่เอาตัวพลาสติกแรปเนี่ยนะฮะมาใส่ในถ้วยตอกไข่เข้าไปมัดให้ดีครับแล้วก็โยนลงน้ำได้เลยออกมาหน้าตาจะบอกว่าไม่เหมือนกัน 100% แต่ว่าออกมาหน้าตาสวยงามแล้วก็ทานได้รสชาติคล้ายกันมากๆแน่นอนฮะ อย่างแรกเลยครับที่สำคัญนะครับที่เราต้องเตรียมก็คือ1เลยเราจะใช้น้ำอุณหภูมิแบบ poaching เนาะก็คือมีฟองอากาศปุดๆขึ้นมานิดหน่อย เราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไป เสร็จแล้วไข่เนี่ยนะครับถ้าเป็นไข่เย็นนี่ก็จะช่วยให้ไข่ของเราเนี่ยจับตัวได้ดีขึ้น ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ4นาทีนะครับก็จะเห็นว่าเราจะได้ ตัว poached egg นะครับต้องเอามาช็อกน้ำเย็นนะครับเราหยุดให้ความร้อนมันเนาะมันก็จะได้สุกเท่าที่เราต้องการตอนนี้ก็จะล้างความเปรี้ยวของตัวน้ำส้มไปด้วย เราก็จะเอามาใส่บนกระดาษเลยอันนี้ก็ซับน้ำออก ซับข้างบนนี้นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วแบบแรกนะครับเดี๋ยวเรามาที่แบบถัดไปกัน วิธีการทำง่ายๆครับอย่างแรกเลยนะครับเอาถ้วยขนาดพอดีกับไข่นะครับมาใส่ตัวพลาสติกแรป ใส่น้ำมันมะกอกเล็กน้อย เอาแปรงทานะครับให้น้ำมันมะกอกติดทั่วอันนี้ก็จะช่วยให้ตัวไข่เนี่ยไม่ติดกับแผ่นแรปของเราได้อีกขั้นหนึ่งเสร็จแล้วอันนี้เราจะปรุงรสชาติเลยใส่เกลือลงไปครับ เสร็จแล้วตอกไข่ใส่ลงไปเลย ตอกไข่เข้าไปนะครับแล้วก็จับสีด้านมาชนกันเลย ให้ตัวแผ่นพลาสติกแรปเนี่ยครับติดกันแล้วก็ม้วนปลายนิดนึงให้ไข่ขาวไม่ไหลออกมา แล้วนี่ก็คือไข่2ใบที่ทำเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปเลยคราวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องระวังอะไรทั้งสิ้นจับเวลา2นาทีครับแค่นี้ก็จะได้ไข่ poached egg หรือว่าจะเรียกว่าไข่ลาวาก็ได้นะเพราะว่าข้างในนี่มันเยอะมากๆฮะ ตอนนี้ เราก็ตักขึ้นมาแล้วก็หยุดให้ความร้อนได้เลยครับ วางทิ้งไว้จนกว่าไข่ของเราจะเย็นลงนะครับเราก็เอาออกมาเราจะหั่นมะเขือเทศเชอรี่นะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนเป็นเต๋านะครับ ใส่มะนาวลงไป เกลือครับ และสุดท้ายเราก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไป ให้เตรียมขนมปังอันนี้ผมใช้ขนมปังเป็นไรเบสนะครับเดี๋ยวเราจะทาเนยลงไปครับ อันนี้วางทิ้งไว้เสร็จแล้วเราจะเตรียมอันต่อไปคืออะโวคาโดครับหั่นให้เป็นแผ่นบางๆนะครับ แล้วก็เอามาเรียงกันไปให้เป็นกุหลาบได้ นี่ออกมาหน้าได้ประมาณนี้นะครับ หอมแดงจะหั่นเป็นเส้นๆนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ผมขอตัวเอาขนมปังไปใส่เตาอบกันครับ ขนมปังวางไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะตัว poached egg ให้ดูนะครับนี่ ชั้นแรกเนี่ยผมจะใส่ smoked salmon นะครับหรือปลาแซลมอนลมควันลงไป เสร็จแล้วเราก็จะเอาขนมปังมา ใส่บนชั้นที่2เลย ส่วนชั้นนี้เราจะใส่อะโวคาโดลงไปครับ เกลือพริกไทยนะครับปรุงรสชาติให้อะโวคาโดหน่อย ชั้นนี้นะครับแต่ผมจะบีบมะนาวไปด้วย ใส่หอมแดง ใส่ไข่ลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกไทยกับเกลือนะครับ สุดท้ายเราก็ยังมีตัวมะเขือเทศที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้ราดลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ทำ poached egg แบบง่ายๆนะใครก็ทำตามได้นี่ออกมาเป็นไข่เยิ้มๆอย่างนี้นะครับทำตามได้ออกมาหน้าตาอย่างนี้ทุกครั้งแน่นอนฮะนี่ แล้วเดี๋ยวช่วงถัดไปนะครับไปพบกับปุ๊บปั๊บฟู้ดกูรูครับคุณปุ๊บปั๊บจะพาไปชิมที่ร้านไหนเมนูอะไรไปติดตามชมครับ
ช่วงปุ๊บปั๊บฟู้ดกูรูวันนี้ ยังอยู่กันที่ร้านอูมิซูชิ จะเป็นเมนูอะไรนั้นไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ที่ร้านอูมิที่สุขุมวิท 49 อาทิตย์นี้เราก็จะมาดูว่าเชฟจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้เราได้ทานกันอีก เราเชฟจัดมาวันนี้อะไร
เป็นอากามิสเกะนะครับ
ซึเกะคือการเอามาแช่ในโชยุนะครับ บอกเลยว่าซูชิสไตล์เอโดะเนี่ยนะครับอากามิซึเกะเป็นคำที่ขาดไม่ได้ ถ้าคุณไปทานร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วไม่มีอากามิซึเกะแสดงว่าคุณไปไม่ถึง เป็นไม่กี่ชิ้นที่จะต้องมีอยู่ในคอร์ส และเป็นชิ้นที่ต้องใช้ฝีมือในการทำระดับหนึ่งเลย ท่านผู้ชมอย่าตกใจว่าทำไมร้านนี้ไม่เสิร์ฟปลาสด ของสดไม่ได้แปลว่าดีเสมอไปนะครับ ปลาบางตัวโดยเฉพาะปลาทูน่าเนี่ยจะต้องเอามาบ่มก่อนที่จะเสิร์ฟ
อันนี้เป็นชิมาเอบินะครับ
เป็นกุ้งที่มีรสชาติเข้มข้นแล้วก็มีความหอมแล้วก็ความหวาน top top ของในบรรดากุ้งทั้งหมดนะครับสังเกตเวลาผมทานนะครับคุณดูให้ได้ว่าเนื้อปลาหรือเนื้อกุ้งเนี่ยจะต้องโดนลิ้นก่อน เนื้อกุ้ง texture รสชาติดีมากแต่ว่า กุ้งเนี่ย มีแค่เป็นช่วงฤดูเท่านั้นไม่ได้มีทั้งปีนั่นก็เป็น ingredient พิเศษที่ทางเชฟจัดมาให้เรามาดูกันว่าอาทิตย์หน้าเราจะได้ทานซูชิอะไรกันบ้างแล้วที่นี่ซูชิเด็ดขนาดไหนตามมาดูกันนะครับ
ที่ทานไปอร่อยอร่อยไม่ได้ทานฟรีๆครับมาถึงช่วงที่จะต้องชำระละนะฮะ
สนับสนุนโดย D24 หุ่นดีชีวิตดี มนตรา Health and Spa W Miracle BB ปกปิดเนียนสนิทจับผิดผิวไม่ได้
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเมื่อกี้ที่ทานไปอร่อยอร่อยไม่ได้ทานฟรีๆครับผม มาถึงช่วงที่จะต้องชำระละนะฮะแต่ว่า
เรื่องไม่ได้ทานฟรีเท่าไหร่แต่ปัญหาคือไม่ได้เอาตังค์มาจ่ายด้วยกะมากินฟรีนะฮะ
ก็ต้องอย่างนี้แหละฮะ
<laughs>
มาช่วยเขาเสิร์ฟนะฮะเดี๋ยวจดออเดอร์แป๊บหนึ่ง
แต่ เชฟ
โอ้โห
ถ้าไม่ใช่พี่ทำไม่ได้หน้าตาอย่างนี้แน่นอน
จริงปะเนี่ย
จะดีกว่านี้เยอะ
หน้าตาดีกว่านี้
Banana caramel waffle ครั
ว้าว่
บนี
ฝีมือใช้ได้นะครับเนี่ย
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
โอเคเดี๋ยวไปเสิร์ฟลูกค้ากันครับ
โอ้ยวันนี้เรียกได้ว่าอร่อยอิ่มสนุกแบบ ดีมากเลยฮะ
ใช่ แล้วร้านนี่น่ารักมาก
น่าพาคนมาเดทไหม
ถูกต้องหรือว่ามาพบปะสังสรรค์กับเพื่อนนะฮะก็มากันได้นะฮะกับร้าน
อ๋อใช่ไหมฮะ
Chu ส่วนใครที่อยากจะติดตามนะฮะคิดถึงเราดูรูปดูย้อนหลังรูปฮาๆต่างๆนะฮะเข้าไปดูกันได้ทั้ง IG แล้วก็ Facebook ของรายการครัวอินดี้นะครับผมเอาล่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วเนาะ
ดูด้านนี้นะครับ ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวสวัสดีพี่ตัง
สวัสดีครับเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอา สวัสดีครับ
แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตครับมาดู street art ครับซึ่งเป็น street art นี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ
ครับผม
FAT หรือว่าภูเก็ต Street Food Art Old Town นะครับ
Bake it, burn it, roll it, blend it, batter, and then beat it. Dice it, dust it, flake it, fold it, flambe, and then toss it. Mix it, mash it, poke it, peel it, pickle, and then poach it. Sear it, skim it, stew it, toss it, puree, and then eat it.